สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับหญ้าพันงูครับ ซึ่งเป็นหญ้าที่ให้สรรพคุณทางยานะครับ ก็เป็นสมุนไพรที่มีการใช้ในประเทศอินเดียมานานนับพันปีแล้วนะครับ ก็ในการรักษาโรคนะครับ เป็นโรคนิ่วนะครับ หรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะ โรคเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของสตรีนะครับ ใช้เป็นยาคุมกำเนิดก็ได้นะครับ แล้วก็โรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น หอบหืด แล้วก็ช่วยย่อยอาหารนะครับ เป็นยาระบาย ท้องมารนะครับ หรือเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองครับ ปวดตามข้ออะไรนะครับ เป็นต้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็คือ อ่าเป็นยาที่เขาเรียกว่าไงครับ คือใครที่มีบุตรยากนะครับ ก็สามารถนำใบนะครับและรากนะครับ เอามาบดให้ละเอียด นี่ครับบดให้ละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ เอาไปทา บริเวณที่สะดือของอท่าน ผู้หญิงนะครับที่มี บุตรยากนะครับ ก็ก่อนที่จะไปทาก็เอาผสมกับน้ำนมนะครับ น้ำนมสดของวัวนะครับ ผสมให้เป็นเหมือนแป้งนะครับ แล้วก็เอามาพอกไว้ที่สะดือของหญิงนะครับ ที่มีบุตรยากนะครับ ก็จะทำให้ อ่า เรา มีบุตรง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็น พืช เป็นวัชพืชนะครับ ที่เรามองข้ามมานานนะครับ เพราะว่าปกติเราเห็นเราก็จะถอนทิ้งนะครับ เพราะว่าเราเดินเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้ติดพวกกางเกงพวกอะไรนะครับ เพราะว่า ดอกของเขานะครับ ถ้าเดินผ่านแล้วก็จะติดทำให้เรารำคาญนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ